กับคู่ของนักแสดงหนุ่มคู่จิ้นนะครับ อย่างพีไตเติ้ลนะคุณผู้ชม ถ้าใครจำได้นะคู่นี้นะครับ จับคู่กันไปนะครับในซีรีส์วายฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะ ถึงแม้ว่าจะลาจอไปแล้วคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับอย่างดี แล้วก็รอคอยผลงานของสองหนุ่มเนี่ยให้กลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกนะ
จับผม
มีโอกาสเจอทั้งคู่คุณผู้ชมบอกเลยว่า ถึงเรื่องซีรีส์แต่ว่ายังไม่มีออกมาใช่ไหมแต่เขานะครับได้มา spoil ว่าเขาจะมีผลงานนะคุณผู้ชม นั่นก็คือซิงเกิลคู่กันนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีความพิเศษขนาดไหนนะครับ อยากรู้หรือยังคุณผู้ชม ถ้าอยากรู้นะไปฟังทั้งคู่มาแย้ม spoil ไม่ใช่ดิ <laughs> มาแย้ม spoil กันดีกว่า
เออ
ไปฟังทั้งคู่เปิดใจกันดีกว่าครับ
มีงานเรื่อยๆครับผมมีงานคู่เรื่อยๆกันก็เห็นแฟนแฟนหลายคนบอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยก็พยายามจะมีงานมีงานให้ได้มาเจอกันให้หายคิดถึงกันอะไร
ใช่ ก็มีให้หน่อย <laughs> ก็มีให้หน่อยครับ จริงๆเราก็ไม่สามารถพูดหรือว่า
พูดได
confirm อะไรได้ขนาดนั้นก็
้
ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับผมว่ายังไงอะไรต่อครับ
เอาจริงๆก็มีการพูดคุยกันครับผมที่แบบทางผู้ใหญ่ก็เหมือนให้เราเหมือนเตรียมตัวทางด้านร่างกายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าใช่ให้เตรียมตัวไปก่อนใช่ครับผมก็อยู่ใน
ตอนนี้ก็ให้เตรียมตัวไปก่อน ครับ
process ที่เขากำลังเจรจากันอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับรอไปก่อนแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะ
ให้ดูlapluie วนไปก่อน
<laughs> ทางนี้ร่างกายพร้อมแล้วเหลือ
ใช่ คืออย่างก่อนหน้านี้ถ้าแฟนๆเห็นก็จะมีการเวิร์กช็อปที่เราจัดเวิร์กช็อปขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็เป็นการเหมือนเคาะสนิมประมาณว่าเคาะสนิมหรือว่าให้มาทวนความรู้
ใช่
อะไรอย่างงี้กันแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในค่ายที่ทำlapluie
ใช่ใช่
ที่บอกได้น่าจะเป็นเรื่องที่เราไปเข้าห้องอัดกันมาอันนี้บอกได้แน่นอน
อ๋อครับ อันนี้เป็นผลงานของพวกเราเองเลย ก็ผู้ใหญ่มีส่วนน้อยมากๆส่วนใหญ่พวกเราสองคน
เขาให้เรา create ได้เต็มที่ครับผม
ให้เรา create เต็มที่มันเป็นผลงานที่พวกเราทำคู่กันครับ เป็นเพลงคู่ที่พวกเราสองคนเนี่ย
เป็นเพลงคู่
ทำด้วยกันครับผม แล้วก็ไปเสนอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็โอ๊ยโอเค น่าสนใจดีก็เลย
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เหมือน
ครับ
ได้ฟังไกด์เพลงกันละที่ไปอัดเสียงวันนั้นก็เหลือเหมือนให้พวกเราเสนอไอเดียเพิ่มเติมอยากจะแก้ตรงไหนแล้วก็เหลือช่วง
อืม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
mix master เพลงแล้วครับแต่งเอง
อืม แต่งเอง
ครับแต่งเอง
ก็มีทางท่อน
แล้วก็เติ้ลก็เป็นคนเขียนเนื้อขึ้นเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับเขียนแรปอะไรอย่างเงี้ยครับผมภูมิใจตรงที่ว่าจริง ๆ แล้วผลงานชิ้นนี้เนี่ย พี่พีเนี่ยเริ่มมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า
รู้แล้วนะทุกคนรู้แล้วนะ
อาจต้องรู้อยู่แล้วแหละ พี่พีเริ่มมาก่อนแล้วก็เหมือนแบบไตเติ้ล เห็นว่าแบบอยากแรปอะไรเงี้ยลองมาทำไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันก็น่าลองเหมือนกันนะเราไม่เคยเขียนแรปขึ้นมาเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ท้าทายตัวเองดีแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าพวกผมสองคนเนี่ยชอบมากๆได้ฟัง demo แล้วตอนนี้ครับ
ก็เป็น R&B แรปอะไรอย่างเงี้ยแหละครับที่ทำนองนั้นไม่ได้แรปจ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ ใช่ก็จะมีแบบร้องบ้างแรปบ้างสลับกันไปครับผม
มีลองบ้างแรปบ้าง เอาไว้มาร้องเนี่ยแหละครับเอาไว้มาร้องตามอีเวนต์ให้ทุกคนฟังกันไม่แต่ว่าพอมีเขามาเขียนเนื้อเพิ่มแล้วผมรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นในมันดูร่วมสมัยในตอนนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็วางว่ามันก็จะมี
ครับ ครับ
MV อะไรอย่างงี้ด้วยที่คุยกันไว้ไม่ได้มีแค่ปล่อย
ใช่ใช่
lyrics มาอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตแล้วกันก็ IG ของพวกเราไหม IG Twitter เนาะก็เป็น
ได้เป็นโซเชียลมีเดียยังไงฝากlapluie Official ด้วยนะครับ ซีรีส์ของพวกเรา on air จบไปแล้ว แต่ก็ยังสามารถไปดูได้อยู่นะครับเรายังไงก็รอติดตามกิจกรรมต่างๆ
ใช่ ใช่
ที่ทาง Official ก็จะคอยอัปเดตทาง schedule เรื่อยๆเหมือนกันอยากให้ติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ